ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับอ้วน ดั้มซิ่ง วันนี้มาดูรถสงวนศักดิ์คันแรกในสารคาม ว่าจะเป็นคันแรกเลยก็ได้มันว่าป๋าคันนี้มันว่าครับคันแรกในสารคาม จักปีแล้วนี่
3 ปี
13 ปี มึง ดูฝาข้างก็ยังไม่นี่แต่ฝาข้างไปตัดลงมันว่าตัดฝาข้างลง
ตัดลง10 เซน
ตัดฝาข้างลง10 เซนแต่ก่อนเป็น60แน่นอนว่า แต่ก่อนสงวนศักดิ์จะเป็นฝาข้าง60ป๊าดมันดูพวกวูดนี้ก็ยังอยู่ครบ เสาก็ยังไม่ล้ม
แต่ก่อนเขาไม่เห็นนะเขาสั่งหาสิบเขาไม่
ไม่เห็นเราไม่ใช่60มาตรฐานรถห่าง สงวนศักดิ์คันแรกเลยครับ คันแรกในสารคามเสียท็อปก็ไปเอากับตานี่แหละเขาเบอร์ติดต่ออะไรนี่แหละ รุ่นนี้น่าจะเป็นคัดสีนอกด้วยมั้ง แม่นว่าครับคัดสีนอกด้วยเนาะ อันนี้ก็คัดสีนอกด้วยเนาะนี่สเปียมดำนอก
มาหัวกันที่มาพร้อมกัน
กับอันดำอันนี้สเปียมดำนี่ก็มานำกัน เนี่ย
รุ่นนี้มันเอารถจากตู้คอนเทนเนอร์เลย
แม่น ครับคันแรกสารคามฮิโน่ซิงไฮเทคครับ นี่แหละสงวนศักดิ์แท้ แท้แท้แน่แน่นอนๆเลยครับ อันนี้
มันยางว่าคือรุ่นใหม่ก็บอกไม่ได้หนึ่งมาเป็นคันที่ไฟก็
นี่แหละแล้วต้นแบบสารคาม นี่ ดูเขาทำมาตั้งแต่นานแค่ไหนแล้ว13 ปีนี่ ยังใช้เป็นหูช้างคู่เลยครับ นี่แหละความคงทน13 ปีรถป๋าพร เป็นซิงไฮเทคครับรุ่นนั้นน่าจะเป็นซิงไฮเทคกับ115ครับมาแรง กับล็อกกี้175ครับ กี่ปีแล้วเอาดูเอา นี่แหละสงวนศักดิ์ วันนี้เราก็มาวิ่ง ไอ้นี่ลูกหลัง จะถามอะไรจะถามบักซี่ขานั่นเดีย ถามบักซี่ขาหรือถามผม กินแล้วกินแล้ว ไอ้มันกินน้ำแน่น่ะนะ วันนี้มานั่งขาเมียมาด้วย ไป นี่ครับ โอ้สวยงามอยู่เหมือนเดิมครับรถ13 ปีเอา ฝาข้างก็ยังไม่ได้เปลี่ยนถ้าเป็น รถธรรมดาก็เปลี่ยนไปแล้ว นี่แหละสงวนศักดิ์เขาขายมาตรฐานเขามันเลยแพง <laughs> แต่ถามว่ามันก็เหมือนกันนั่นแหละ นี่เรามาวิ่งลูกหลัง ลูกหลัง ลูกลังบ่อตาออดครับ โคมัสุพีซี200รุ่น8ของเราก็มี 4-5 คันครับป๋านิด เสียพง พี่ขา แล้วก็เสียต้อย1คันครับ ทั้งหมด5คันครับรถเรา วิ่งลงบ้านอะไรวะตำบลบ้านลาด บ้านม่วงบ้านท่างาม บ้านกุดซุย แต่เรามาเห็นที่กันทระ คนละโลกกันเลย อำเภอเมืองกับอำเภอกันทระ ฮิโนเมกา500สไตล์ฮิโน่ครับต้องอวดอาร์ตอวดอาร์ต ถ้าไม่อัดจระบี ไม่ว่าจะฮิโน่หรืออีซูซุ คันต่อไปก็เป็นเด็กก้าครับ ก็ช่วงนี้ต้องขอโทษขออภัยด้วยที่ไม่ได้ลงคลิป เพราะผมไม่ค่อยมีงานผมเลยไม่ได้ถ่าย ไม่รู้ว่าจะไปถ่ายอะไรเพื่อนๆดู อยู่บ้านก็ทำรถมอเตอร์ไซค์ถ้าถ่ายก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบหรือเปล่า รออย่างนั้นเดี๋ยวจะลองถ่ายให้ดู รอติดตามชมดู Honda Nova Dash ในตำนาน ซื้อ 3,000 ทำหมดเสีย 20,000 แล้ว <laughs> เป็นลูกรังครับ ต้องเปิดดินลงประมาณ 1 เมตรครับ แล้วเราจะเจอลูกรังเลย ดูมันจะเป็นขั้นเป็นขั้น นี่ครับ คือลูกรัง ข้างบนคือดิน แล้วก็ขุดลงไป ลูกรังก็ลึกประมาณ 2 เมตร เกือบ 3 เมตร เป็นบางที่ครับ บางที่ก็ไม่ลึก เหมือนมันจะเป็นคลื่นนะครับ ลูกรัง ดูฝั่งนี้จะตื้นครับ แต่มาดูฝั่งนี้ดินเปิดลงเยอะครับ 2 เมตรได้เลย ดิน เกือบจะ 2 เมตรได้เลย นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแม่ลังครับ ไม่สามารถขูดได้ ต้องรอทีหลังครับ ถ้ารถน้อยๆขูดได้ครับ ถ้ารถเยอะขูดไม่ได้ครับ ฝั่งนั้นดิน 2 เมตรเลย ฝั่งนู้น นะ ลูกรังอยู่ตรงฟันแมคโครครับ ดินอยู่ประมาณนู่นน่ะ 2 เมตรได้เลย นี่ของเรา บูทสลงสลักดำรวมหมดแล้ว ยังไม่มีเวลาไปทำเลย ก็ได้ยางหน้าใหม่ 2 เส้น ยางเคครับ ยางเค ยางหน้าเคครับ เป็นยี่ห้อพิสโตนแต่เป็นยางเคครับ บ่อลูกรังพ่อออด โอ้ตะพรทำไมไม่เข้ามาเนาะ โดนเสียงคิวดิ มาให้ถ่ายอีกน้อยตะพร นี่ก็เป็นที่ที่เขาซื้อไว้ครับซื้อลูกรัง น่าจะประมาณ3 ไร่มั้งยาวเข้าไปนู่น ไหว ลูกรังนี่สวยงามสวยงามพี่สวยงาม ถ้าไม่ขุดก็ทำนาไม่ได้ต้องขุดแล้วค่อยทำนาครับ ขุดแล้วก็เอาหน้าดินนี่ลงประกบ เพราะว่าถ้าไม่มีหน้าดินก็ทำนาไม่ได้อีก หน้าดินฝั่งนี้จะน้อย แต่ถ้าเป็นบางบ่อก็จะเปิดลึกครับ แต่บ่อนี้เราเปิดน้อย โอเคครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต้องขอโทษจริงๆที่ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเดี๋ยวจะถ่ายคลิป รถที่ทำให้ดูครับ ครับ โอเคครับ